สวัสดีครับไวยากรณ์ N5 ที่จะเรียนวันนี้นะครับเป็นสำนวนรูปてแสดงสภาพนะครับสำนวนรูปてแสดงสภาพนะครับสำหรับคนไทยไม่ต้องซีเรียสมากขนาดนั้นก็ได้ครับเพราะว่าถึงแม้ว่าไม่รู้อันนี้แต่แปลได้หมายความว่าอะไรご飯を食べて学校へ行きます皆さんแปลอันนี้ได้ใช่ไหมครับเคยเรียนแล้วรูปてนี้นะคะรูปてที่แสดงลำดับใช่ไหมครับก็ทำกระทำกริยานี้แล้วลำดับต่อไปนะคะจะทำกระทำกริยานี้อันนี้คือรูปてแสดงลำดับใช่ไหมครับเชื่อมประโยคหนึ่งกับประโยคสองนะครับご飯を食べて学校へ行きますก็กินข้าวและลำดับต่อไปนะคะก็จะไปโรงเรียนครับเช่นข้างล่าง家を掃除して学校へ行きますก็ทำความสะอาดบ้านกวาดบ้านแล้วก็ลำดับต่อไปนะคะก็จะไปโรงเรียนอันนี้คือรูปてแสดงลำดับใช่ไหมครับเคยเรียนแล้วแล้วประโยคต่อไปอันนี้กับอันนี้นะครับมันแปลว่าอะไรครับ制服นะคะน่าจะเป็นคำศัพท์ใหม่สำหรับ皆さんนะครับ制服แปลว่าเครื่องแบบครับแต่ส่วนมากนะครับ制服ใน N5 คือชุดนักเรียนเครื่องแบบสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับดังนั้นชุดนักเรียนชุดนักศึกษาแต่จริงๆชุดข้าราชการก็ได้ชุดตำรวจก็ได้นะครับเครื่องแบบเนาะแต่ใน N5 นะครับชุดนักเรียนก็ได้ครับ制服を着ますคือใส่ชุดนักเรียนนะครับ学校へ行きますก็ไปโรงเรียนใช่ไหมก็ข้างบนนะครับทำความสะอาดบ้านและไปโรงเรียนลำดับใช่ไหมแล้วใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนนะครับอันนี้ก็เป็นลำดับใช่ไหมครับจริงๆไม่ใช่แต่ภาษาไทยนะคะนี่ทำความสะอาดบ้านและไปโรงเรียนภาษาไทยนะคะอันนี้นะครับก็กินข้าวและไปโรงเรียนใช่ไหมข้างล่างนะคะใส่ชุดนักเรียนและไปโรงเรียนใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนเนี่ยก็ได้แล้วก็พอเข้าใจความหมายอยู่นะครับก็เลยไม่เป็นไรแต่จริงๆไม่ใช่ลำดับนะคะนี้เช่น傘を差してคือการร่มนะคะแล้วก็รูปเตะลำดับ学校へ行きますไปโรงเรียนก็การร่มค่ะลำดับต่อไปไปโรงเรียนครับก็ได้ไหม ก็ได้อยู่เนาะ皆さんเข้าใจการร่มไปโรงเรียนนะครับก็เข้าใจอยู่ใช่ไหมครับแต่จริงๆนะครับสองประโยคข้างบนกับสองประโยคข้างล่างนะครับคนละรูปเตะครับหมายถึงสองประโยคที่อยู่ข้างบนนะครับรูปเตะนี้คือรูปเตะที่แสดงลำดับใช่ไหมครับบวกลำดับสองกระทำกริยานี้รูปเตะข้างล่างนะครับเป็นรูปเตะแสดงสภาพหมายความว่าตอนที่ทำ action หลักนี้นะคะคำกริยาหลักคือท้ายประโยคใช่ไหมตอนที่ทำคำกริยาหลักนี้นะครับก็อยู่ในสภาพแบบไหนแปลว่าไปโรงเรียนโดยใส่ชุดนักเรียนครับตอนที่ไปโรงเรียนนะคะฉันอยู่ในสภาพที่ใส่ชุดนักเรียนประมาณนั้นเช่นใส่หมวกไปโรงเรียนนี้นะครับก็ตอนที่เดินทางไปโรงเรียนนะคะอยู่ในสภาพแบบไหนคือใส่หมวกอยู่ไม่ได้หมายความว่าใส่หมวกลำดับต่อไปจะไปโรงเรียนแต่ข้างบนนะครับご飯を食べてกินข้าวและอยู่ในสภาพนั้นไปโรงเรียนไหมก็ไม่ใช่อ่ะการกระทำนี้กับการกระทำนี้นะครับมันการกระทำคนละอย่างใช่ไหมครับทำความสะอาดบ้านไปโรงเรียนนี้นะครับก็ ทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วลำดับต่อไปก็จะไปโรงเรียนการกระทำสองอันนี้นะคะไม่เกี่ยวข้องกันแต่ส่วนข้างล่าง制服を着てใส่ชุดนักศึกษาใส่ชุดนักเรียนอยู่ในสภาพนั้นไปโรงเรียนตอนที่เดินทางไปโรงเรียนนะครับสภาพประโยคนี้นะครับตรงรูปเตนี้เช่น傘を差してกางร่มไปโรงเรียนนะครับถ้าเป็นรูปเตลำดับนะครับกางร่มแล้วก็ร่มไม่เกี่ยวเนาะแล้วก็ไปโรงเรียนอย่างนี้แต่การร่มไปโรงเรียนนี้นะครับหมายความว่าตอนที่ไปโรงเรียนนะอยู่ในสภาพการร่มแล้วก็อยู่ในสภาพนี้ไปโรงเรียนใช่ไหมครับแต่อันนี้นะครับทำความสะอาดเสร็จแล้วกวาดบ้านเสร็จแล้วอยู่ในสภาพนั้นไปโรงเรียนไหมก็ไม่ใช่อันนี้คือการกระทำสองอย่างนะคะมันลำดับแต่เรียนตามลำดับเฉยๆครับส่วนข้างล่างคือไปโรงเรียนโดยการร่มนะคะอันนี้คือรูปเตสภาพนะคะให้คำกริยารูปเตที่แสดงสภาพนะคะเช่นแบบนี้เนาะก็เวลาปั่นจักรยานนะคะ自転車を運転しますまあこぎますก็ได้ปั่นคือこぎますก็ได้แต่มา N5 นะคะน่าจะ運転しますมากกว่า運転しますคือขับขี่นะครับแล้วก็自転車คือจักรยานใช่ไหมครับก็ขับจักรยานปั่นจักรยานนะครับเวลาปั่นจักรยานนะคะคนนี้อยู่ในสภาพแบบไหนคือการร่มใช่ไหมครับ อันนี้傘を差してอยู่ในสภาพการร่มนะคะปั่นจักรยานไม่ใช่ว่าการร่มลำดับต่อไปปั่นจักรยานเข้าใจเร็วใช่ไหมครับอันนี้คือสภาพตรงที่ทำ action นี้ครับเช่นวันนี้นะคะผมไปดูธี่หยดสองมานะคะกลัวมากคืนนี้ฉันก็เลยเปิดไฟนอนครับเปิดไฟแล้วก็อยู่ในสภาพนั้นนอนใช่ไหม電気をつけて寝ますเปิดไฟนอนครับเช่น私ใส่หมวกสอนใส่หมวกสอนก็ตอนที่สอนนะคะอยู่ในสภาพแบบไหนเครื่องแต่งกายเนาะก็ใส่หมวกใส่แว่นตาสอนใส่เสื้อนี้สอนอันเนี้ยเช่น皆さんนะคะเวลาออกกำลังกายเวลาวิ่งนะครับอยู่ในสภาพแบบไหนก็อาจจะใส่หูฟังนะคะฟังเพลงด้วยวิ่งด้วยอะไรเงี้ยก็บรรยายสภาพขณะที่ทำ action บางอย่างค่ะอันนี้คือคำกริยารูปてที่แสดงสภาพいいですか家を掃除してทำความสะอาดและไปโรงเรียนนี้นะคะการกระทำสองอันนี้มันไม่เกี่ยวข้องกันมันไม่ใช่ว่าสภาพเนาะและส่วนข้างล่างนะคะ制服を着て学校へ行きますอันนี้พูดถึง action นี้เท่านั้นว่าไปโรงเรียนค่ะอยู่ในสภาพแบบไหนอยู่ในสภาพที่ใส่ชุดนักเรียนเช่นวันนี้นะครับวันฮาโลวีนใช่ไหมครับวันฮาโลวีนนะคะนักเรียนก็แต่งหน้าผีมาโรงเรียนแต่งหน้าผีมาโรงเรียนนะคะแต่งหน้าผีที่บ้านแล้วก็อยู่ในสภาพนั้นมาโรงเรียนหมายความว่าตอนที่เดินทางมาโรงเรียนนะครับนักเรียนอยู่ในสภาพที่แต่งหน้าผีอะไรเงี้ยแต่ภาษาไทยนะคะอาจจะแปลว่าแต่งหน้าผีมาโรงเรียนใช่ไหมแต่งหน้าผีและมาโรงเรียนนะครับจริงๆสภาพเนาะคือเกี่ยวข้องกันแต่วิธีแปลนะคะคล้ายกับรูปเตลำดับอยู่แล้วอาบน้ำและกินข้าวอะไรเนี่ยก็เหมือนกันอยู่แล้วนะคะแต่คนไทยนะคะเข้าใจความหมายอยู่เพราะฉะนั้นไม่รู้ก็ไม่เป็นไรแต่รู้ไว้ดีกว่านะคะเพราะว่าข้างบนนี้นะคะคือ action สองอันนี้มันสำคัญทางสอนแล้วก็บอกลำดับด้วยว่าทำความสะอาดลำดับต่อไปไปโรงเรียนแต่ประโยคข้างล่างนะคะไปโรงเรียนโดยสวม เครื่องแบบชุดนักเรียนใช่ไหมก็การกระทำพูดถึง action นี้แล้วก็อยู่ในสภาพใส่ชุดนักเรียนประมาณนี้ครับและอีกอันหนึ่งที่ออกข้อสอบ N5 บ่อยๆคือこれですねก็ตรงกันข้ามกับรูปてสภาพก็สภาพที่ไม่เนาะคือรูปないบวกでนะครับでคือโดยนะคะโดยจำได้ไหมคือでคือโดยนะคะแล้วก็ないคือปฏิเสธใช่ไหมคะแสดงว่าないでคือโดยไม่อยู่ในสภาพจุดๆทำอะไรสักอย่างเช่น砂糖を入れないでコーヒーを飲みますฉันกินกาแฟนะคะดื่มกาแฟโดยไม่ใส่น้ำตาลอยู่ในสภาพที่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะฉันดื่มกาแฟเช่น電気を消さないで寝ますอย่างเมื่อกี้เนาะวันนี้นะคะไปดูหนังผีมาแล้วนะคะกลัวก็เลยนอนโดยไม่ปิดไฟนะครับอยู่ในสภาพที่ไม่ปิดไฟฉันนอนไม่ใช่ว่าไม่ปิดไฟและนอนค่ะนี่คือโดยไม่นะครับให้パジャマを着ないで寝ますนะคะนอนโดยไม่ใส่ชุดนอนนะคะパジャマคือชุดนอนนอนโดยไม่ใส่ชุดนอนตอนที่นอนตอนที่เข้านอนนะครับอยู่ในสภาพที่ไม่ได้ใส่ชุดนอนเนี่ยให้อันนี้คือรูปในเดอันนี้นะครับก็ออกบ่อยๆใน N5 นะครับต้นจำนะครับจริงๆรูปてแสดงสภาพนะครับใช้บ่อยอยู่แล้วห้องนี้ร้อนมากนะครับแต่ผมใส่หมวกนี้หรือว่าใส่ชุดนี้สองอันเนี้ยเพราะว่านี่คือมันเครื่องแบบของฉันแล้วน่าจะใช้ทุกวันอยู่แล้วอะคำกริยารูปてที่แสดงสภาพที่ไม่ใช่รูปてกระทำ皆さんก็ลองบรรยายสภาพขณะที่ทำ action อะไรสักอย่างนะคะง่ายที่สุดคือเครื่องแต่งกายเนาะว่าเวลาทำอะไรสักอย่างนะคะเครื่องแต่งกายอย่างไรเนี่ย皆さんใส่ชุดนอนไปเซเว่นไหมคะขณะที่ไปซื้อของที่เซเว่นนะคะอยู่ในสภาพที่ชุดนอนนะคะที่ญี่ปุ่นอายเนาะอายก็เลยไม่ค่อยเวลาออกไปข้างนอกก็เปลี่ยนเสื้อหรือไม่ก็อยังน้อยก็เสื้อแขนยาวนะคะเพื่อไม่ให้คนอื่นรู้ว่าตัวนี้นะคะอยู่ในสภาพใส่ชุดนอนอะไรเงี้ยแต่ที่ไทยนะครับเห็นบ่อยอยู่ใส่ชุดนอนมาเซเว่นเนี่ยประมาณนั้นครับให้อันนี้คือรูปてที่แสดงสภาพนะคะ N4 ก็ออกอีกครั้งนะครับผมก็เคยอธิบายในไวยากรณ์ N4 ด้วยนะครับแล้ว皆さんนะครับพัง N5 แล้วต่อไป N4 ก็น่าจะเจอเรื่องนี้อีกแต่ตอนนี้นะครับเข้าใจแล้วก็ยังดีครับวันนี้นะครับได้เรียนคำกริยารูปてที่แสดงสภาพแล้วก็คำกริยารูปないでก็สภาพเหมือนกันแต่ว่าสภาพที่ไม่ได้เป็นนะครับก็โดยไม่ครับซาเรื่องต่อไปจะ plain form หรือไม่รูปธรรมดาเลยไหมเพื่อที่จะเข้าใจประโยคที่ขยายคำนามนะครับเช่นอันนี้คือ iPad ที่ซื้อมาเมื่อวาน iPad ที่ซื้อมาเมื่อวานนะครับภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอย่างไรเช่นกาแฟนี้นะครับกาแฟที่ซื้อที่เซเว่นนะครับซื้อที่เซเว่นเป็นคำขยายของกาแฟใช่ไหมครับภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอย่างไรอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ยากที่สุดใน N5 นะครับเพราะว่าต้องเข้าใจรูปธรรมดา plain form นะครับก็ต้องอธิบาย plain form ไหมผมเคยทำ คลิปสอน plain form อยู่แล้วแต่ยังไงก็からのでのสาเหตุนี้นะครับแล้วก็ต้องรู้จัก plain form อยู่แล้ว เออสอนดีกว่าสองครับเหลือ1 เดือนก็จะสอบ N5 N4 นะครับ頑張ってください。皆さんสู้ๆนะคะ終わります。สวัสดีครับさようなら。